สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/12 ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราก็มีสถานที่โบราณสถานทางประวัติศาสตร์นะคะ มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ
ค่ะ นั่นก็คือปราสาทบ้านพลวงนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นปราสาทที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์เลยค่ะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ตามพวกเรามาเลยไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือด้านหน้าของปราสาทบ้านพวงเองนะคะ
ไปดูรอบๆกันเลยค่ะ
ไปดูรอบๆกันเลยค่ะ
ปราสาทบ้านพลวง ตั้งอยู่ในหมู่บ้านพลวง ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทบ้านพลวง สร้างขึ้นตามรูปแบบศิลปกรรมเขมรโบราณ ซึ่งตรงกับศิลปะสมัยคลัง ต่อเนื่องถึงสมัยบาปวน ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 ราวประมาณ 1,000 ปีมาแล้ว ซึ่งสามารถศึกษาและกำหนดอายุได้ตามลวดลายลักษณะของปราสาท ตัวปราสาทก่อสร้างด้วยหินทรายสีขาว มีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาด 4 คูณ 4 เมตร ตั้งอยู่บนส่วนฐานที่ก่อสร้างด้วยศิลาแลง แผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด 8 คูณ 23 เมตร กึ่งกลางฐานทางด้านหน้ามีบันไดทางขึ้นลงหนึ่งช่อง ปราสาทมีประตูทางเข้าด้านเดียวคือทางด้านทิศตะวันออก อีกสามส่วนก่อสร้างวางเรียงหินทรายเป็นกรอบประตูหลอก
ผนังปราสาททางด้านทิศตะวันออก มีประตูทางเข้าออกหนึ่งประตู ทับหลังเหนือกรอบประตูสลักเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเศียรเดียว อยู่ภายในซุ้มเหนือหน้ากาล ซึ่งแลบลิ้นออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยม หน้ากาลมีแขนสองแขนกำลังยึดท่อนพวงมาลัยที่คายออกมาจากสองข้างของส่วนปาก แถบบนของทับหลังสลักเป็นรูปฤๅษีหกตน นั่งพนมมือสลับกับลายพวงอุบะที่ตั้งตรงขึ้น หน้าบันเหนือทับหลังสลักเป็นรูปพระกฤษณะกำลังยกภูเขาโควัฒนะ กรอบของหน้าบันสลักเป็นลายก้านต่อดอกเรียงจากส่วนบนลงมาที่ส่วนล่าง ที่ปลายกรอบหน้าบันมีนาคห้าเศียร ซึ่งเศียรกลางกำลังคายพวงอุบะอยู่ นอกกรอบหน้าบันมีรูปสัตว์เล็กๆ สลักเพิ่มเติมอยู่ เช่น รูปม้า ลิง และกระรอก เป็นต้น สองข้างของ
ผนังปราสาททางด้านทิศใต้ ทับหลังสลักเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเศียร อยู่ภายในซุ้มเหนือหน้ากาล ซึ่งยึดท่อนพวงมาลัยที่สลักเป็นลายใบไม้ประกอบอยู่สองข้าง ที่ท่อนพวงมาลัยนั้นยังมีพวงอุบะแบ่งอยู่ที่เลี้ยว ส่วนยอดทางทับหลังสลักเป็นรูปสัตว์เรียงเป็นแนว เช่น ช้าง กระรอก หมู ลิง และวัว เหนือแนวนี้ขึ้นไปยังสลักเป็นรูปสัตว์อีกแนวหนึ่ง เช่น ห่าน จระเข้ ม้า และลิง การที่พบทับหลังสลักเป็นรูปพระอินทร์อยู่ทางทิศใต้นี้ นับเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะเหตุว่าพระอินทร์เป็นเทพผู้รักษาทิศตะวันออก และโดยปกติมักจะพบการสลักและติดตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเท่านั้น สันนิษฐานว่าที่ปราสาทบ้านพวงอาจมีการเคารพนับถือพระอินทร์ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งฟ้าฝน และเป็นเทพที่รักษาทิศตะวันออกเป็นพิเศษ ที่หน้าบันทางทิศใต้ สลักเป็นรูปเทวดา นั่งชันเข่าอยู่เหนือหน้ากาล ท่ามกลาง
ผนังปราสาททางด้านทิศตะวันตก ไม่พบลวดลายเป็นรูปใดๆ พบเพียงพื้นผิวของหินทราย มีร่องรอยการร่างหรือโกลนลวดลายไว้ ผนังปราสาททางด้านทิศเหนือ ทับหลังสลักเป็นรูปพระกฤษณะกำลังปราบนาคกริยะหกเศียร อยู่ภายในซุ้ม สองข้างของซุ้ม มีลายท่อนพวงมาลัยและลายใบไม้ ท่อนพวงมาลัยทั้งสองข้าง มีร่องรอยการแบ่งที่เลี้ยวของพวงอุบะ ที่หน้าบันเหนือทับหลัง สลักเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเศียรเดียว หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ภายในซุ้มเหนือหน้ากาล ท่ามกลางลวดลายพรรณพฤกษา
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย
ค่ะพวกเราหวังว่าการแนะนำสถานที่โบราณสถาน ปราสาทด้านพลของพวกเรานะคะ จะให้ความรู้แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยค่ะ
หยุดฝันก่อน อาจจะเดาไม่ได้
และสำหรับวันนี้
มัน
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉัน
ะ
เย้
ต้องการ
บ๊ายบาย
ทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะ นั้นง่ายปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอ วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดาดา ปะปะปะดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไปลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป นาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านาย บอกว่าขอลา แต่จะนานเท่าไร คงต้องเว้น